สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน Master Stars Piece สีมังงะอีกหนึ่งกล่องนะครับ หลังจากที่เรารีวิวไปแล้วนะครับ ก็มีซุนโกคูนะครับเบจิต้าแล้วก็ซุนโกฮัง กล่องนี้จะเป็นกล่องที่ 4 นะครับ เป็นทรังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ด้านหน้าของกล่องนี้จะเป็น บล็อกน่าจะเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่าเหมือนกันเลย ตรงนี้เป็น Manga Dimensions นะครับ แล้วก็เป็นรูปของ Master Stars Piece นะครับ ตัวนี้จะเป็นชื่องานนะครับ Dragonball Z Master Stars Piece The Trunks นะครับ ด้านหน้าก็ จะเป็นพลาสติกใสนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรูป Dragonball Z นะครับ กล่องนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ปกติจะเป็น สีเหลืองนะครับ ออร่าสีเหลืองรอบๆ Dragonball Z แต่ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ด้านล่างครับจะมีคำว่า Manga Dimensions นะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับ ด้านข้างของกล่องนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ด้านบนนะครับ ต่างกันตรงที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปของทรังนะครับกล่องนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องนะครับ ด้านหลังของกล่องนี้จะเป็นตัวทรังเลยนะครับ เป็นสีมังงะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวอักษรนะครับ อันนี้จะออกสีน่าจะม่วงนะครับ ตัวนี้ออกเป็นม่วงๆ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องนะครับ ก็เป็นชื่อนะครับ Dragonball Z Master Stars Piece The Trunks นะครับ Manga Dimensions แล้วก็เป็นรูปเทพเจ้ามังกรอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีรูปสติกเกอร์นะครับ แมวส้มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นล็อตดิมทอยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงด้านมุมซ้าย ด้านมุมขวานะครับ ขวาบนก็จะเป็นคำว่าบันเทสโตนะครับ ครับผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระดาษขาว ปิดอยู่นะครับ แล้วก็มีตัวเลขอยู่ด้านบนนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ มี พลาสติกใสนะครับ คลุม ตัวโมเดลอยู่ แกะออกมาจากกล่องแล้วนะครับ ก็จะมี2ส่วนด้วยกันนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนฐานนะครับ ฐานนี้เป็นฐานใสออกสีส้มๆหน่อยนะครับ ตรงนี้นี่ครับ ฐานใสธรรมดาครับ ไม่มีอะไร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นส่วนของโมเดลเลยนะครับ เป็นทั้งตัวเลยนะครับ ถอดประกอบไม่ได้นะครับ อันนี้มาเป็นทั้งตัวเลย โอ้โห ทั้งตัวนี้ลงสีสวยเลยนะครับกางเกง โอเค เดี๋ยวเรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนรองเท้านะครับ รองเท้านี้ โห เกือบจะไม่เห็นสีของการลงไฮไลท์เลยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ออกรองเท้า แล้วก็ทำเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ออกมาตรงนี้นะครับทำเป็น ออกสีจางๆหน่อยนะครับ เนี่ยแล้วก็ทำเป็นด้านบนนะครับ สีน้ำตาลอ่อนนะครับ ไล่นิดเดียวเองนะครับรองเท้า นี่เหมือนกับลงสีธรรมดาเลยไม่ใช่การทำสีมังงะเลยนะครับรองเท้าเนี่ย แล้วก็จะเป็นกางเกงครับโอ้โหกางเกงนี่ผมบอกเลยว่าลงสีสวยมากครับ แบบลงเนียนกิ๊บเลยนะครับ นี่ครับเป็นเทานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลงดำนะครับช่วง ข้อพับของ รอยต่อของกางเกงนะครับนี่ครับ ดูทำมาแล้วมันมีมิติขึ้นมาเลยนะครับสวยมากๆครับกางเกงนี้ นี่ดูครับด้านหลังเนี่ยทำเป็นมิติขึ้นมาเลยนะครับสวยจริงๆด้านหลังเนี่ย แล้วก็อันนี้เรามาดูส่วน ตัวกับแขนกันนะครับ ส่วนตัวกับแขนนี่ก็ทำสวยอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเสื้อนะครับเขาก็ทำเป็น ลงสีตรงนี้ให้มันเป็น ให้มัน เนี่ยครับให้มันมีมิติขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นสีดำนะครับ สวยงามสวยงาม โอ้ตรงนี้ทางนี้สวยจริงๆครับ นี่ครับอันนี้อีกด้านข้างนะครับ เขาทำมาเป็นแบบ แคปซูลคอร์ปอเรชั่นนี่แบบรูปตรงนี้ชัดมากเลยครับสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นดาบนะครับ นี่ดาบก็จะมีทำ เส้นตรงนี้นะครับ ด้ามดาบนี่ก็ไม่ได้ทำเป็นสี นะครับก็ลงสีธรรมดานะครับไม่มีไฮไลท์ นะครับเนี่ยแต่ว่าเสื้อเนี่ยครับเสื้อกับกางเกงนี่สวย นะครับ เสื้อกับกางเกงนี่สวยเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนหน้ากันนะครับ โอ้ หน้า Trunks นี่ก็แบบโอ้โหทำสวย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนหน้ากันนะครับโอ้โหหน้า Trunks นี่ทำสวยจริงๆครับ Trunks นี่โอ้โหหล่อเท่เลยครับ ก็จะมีระบายขาวนะครับเป็นสีเนื้อนะครับแล้วก็ตรงนี้จะออกสีเนื้อเข้มนิดนึงนะครับตรงด้านแก้มนะครับ แล้วก็มี ระบายขาวที่หน้าด้วยนะครับกับหน้าอกนะครับช่วงนี้กับช่วงหน้านะครับ แล้วก็เรามาดูเรื่องผมกันนะครับผมนี่ทำเป็น สีม่วงนะครับ ม่วงแล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับ เป็นม่วงอ่อนผสมขาวนะครับตรงปลายๆตรงโคนผมนี่จะเป็นสีขาวนะครับ นี่ ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่นะครับ มันเป็นขาวๆอย่างนี้ก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าหน้าชุดเนี่ยแบบโอ้โหได้เลยครับตัวนี้ทั้ง เนี่ยครับกางเกงนะครับแล้วก็ชุดหน้านี่แบบสวยเลยนะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวเราก็มาประกอบกันเลยนะครับประกอบก็เอาฐานนะครับ มาใส่ตรงขาตรงนี้นะครับนี่ ดูด้านท้ายทีนึงให้มันพอดีลงล็อกนะครับ จะได้ไม่ล้มนี่ครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ตัวนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาอีก3ตัวนะครับสีมังงะ ของ Master Star Piece มายืนเทียบกันดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น Super Saiyan 2ซุนโกฮังนะครับถ้าเทียบกันตามลำดับแล้วก็โกฮังนี่จะเป็นอาจารย์ของ Trunks นะครับทรั้งที่มาจากอนาคตนะครับ นี่ครับโอ้โหสองตัวนี้ยืนเทียบกันแล้วสวย สวยจริงๆครับ สองตัวนี้แบบ สวยมากครับ ถ้าเทียบกัน2ตัวนี้ผมว่าสวยกว่าโกคูกับเบจิต้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเบจิต้านะครับก็เป็นพ่อของทรังนั่นเองนะครับนี่วางคู่กันเลยนะครับพ่อลูกแล้วก็ อาจารย์นะครับ โอเคครับผมตัวสุดท้ายก็จะเป็นซุนโกคูนะครับพระเอกของเรานั่นเอง สีเขาจะออกสว่างที่สุดเลยนะครับโกคูเนี่ย โอ้โหแต่ว่าโกฮังกับทรังนี่ ส่วนตัวผมว่าสวย โอ้โหสวยกว่า2ตัวด้วยนะครับโกฮังกับทรังนะครับ โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสุดท้ายครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับขอบคุณครับ